อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่มาแวะเวียนสวัสดีปีใหม่ของพวกเรานะคะคือหนุ่มมีนพีรวิชญ์นั่นเองค่ะก็เลยจ่อไมค์สัมภาษณ์สักหน่อยนะคะว่าไล่ข่าวมาว่าเพิ่งจะควักสตางค์เนี่ยนะคะเกือบ 20 ล้านซื้อบ้านให้กับครอบครัวแล้วค่ะ ถึงจะอายุแค่ 21 ปีนะคะแต่มีนพีรวิชญ์ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บหอมรอมริบมาโดยตลอดค่ะล่าสุดนะคะผลของการทำงานหนักและประหยัดมัธยัสถ์นะคะทำให้มีนทำความฝันอีกอย่างของตัวเองได้สำเร็จด้วยการซื้อบ้านใหม่ค่ะราคาเฉียด 20 ล้านบาทด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองโดยมีนบอกว่าที่ซื้อบ้านหลังนี้เพราะว่าตั้งใจอยากจะให้คุณพ่อและก็คุณแม่มาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเนื่องจากช่วงนี้ตนทำงานหนักเลยไม่มีเวลากลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปฟังเสียงของมีนกันค่ะ
เป็นข่าวดีหรือเปล่าเป็นภาระ <laughs> ภาระใหม่ภาระชิ้นใหม่ครับแต่ชอบครับเป็นคนชอบมีภาระ <laughs> รู้สึกว่ามันน่าจะทำให้เราแบบตื่นตัวกับการทำงานมากขึ้นเป็นคนเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ไงก็เลยต้องเอาเงินมาแปลกันอะไรพวกนี้ดีกว่านะฮะก็เร็วกว่า plan นิดหน่อยเพราะว่าจริงๆตาม plan เนี่ยอยากได้ปีนี้ หรือว่าแบบปลายปีกลางปีอะไรเงี้ยแต่ปีที่แล้วมันแบบประจวบเหมาะกับจังหวะที่มันแบบ ทุกคนพอใจพอดีทุกคนแบบชอบหลังนั้นพอดีก็เลยซื้อ แต่ว่าแบบโอ้โหซื้อปุ๊บแล้วโควิดปั๊บเลยอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเหมือนกันครับก็อาจจะต้องแบบกว่าจะตกแต่งกว่าจะพร้อมอยู่ผมว่าดีไม่ดีก็สิ้นปีนู่นแหละ
งบที่เตรียมไว้ที่ซื้อนะก็คือแบบเฉียด20 ล้านเลยอย่างนี้
แค่บ้านอย่างเดียวอะเฉียดแต่ว่าตกแต่งอะต้องบวกไปอีกผมว่า20ไม่อยากให้เกิน25นะไม่อยากให้เกินตรงนั้นแต่มีสิทธิ์เหมือนกันเสี่ยงเสี่ยงเหมือนกันก็พยายามอยู่ครับไม่รู้เหมือนกันอะเรารู้สึกว่าเราเริ่มแบบเบื่อกับการอยู่คนเดียวแล้วแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มอายุเยอะอะไรแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่ก็แบบมีความฝันว่าแบบอยากมีบ้านอยากมีสวนอยากมีพื้นที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คิดว่าน่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วแหละที่อยากจะเอาที่บ้านมาอยู่ด้วยชวนที่บ้านมาอยู่ด้วยแบบมาคอยแบบอ่ะอย่างน้อยๆมีคนทำข้าวเช้าให้กินอะไรเงี้ยก็สบายเหมือนกันนะ